สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าแล้วครับ ช่องไผ่สังกะสีมีห้อยคนมักวาว นะครับมื้อนี้สิมาลองสนูให้พี่ให้น้องฟังนะครับ พี่น้องหลังจากแต่งไปนิดนึง นะครับ เอ่อเอาหัวออกนะครับ พี่น้องหัวมันรู้สึกว่าหัวใหญ่ นะครับ ตัวเนาะพี่น้องตัวนี้เป็นหัวหวายหวายใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ อันนี้จะเป็นขั้นสิบ ห้ามิลนะครับพี่น้อง ใบยาวแปดสิบแปดแล้วก็ขั้นยาวร้อยหกสิบเดี๋ยวมาฟังเบิ่งเด้อพี่น้องว่าเสียงสิเป็นจังได นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันใบใหญ่เสียงก็อาจสิบ่เร็วปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงก็อาจสิออกเพราะว่าถึงกับชัดเนาะพี่น้องเนาะ เสียงได้ว่าเสียงสิออกบ่เร็วปานใดนะครับพี่น้องก็พอพอดีพอดี นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองขึ้นวาวเบิ่งเสียงก็อาจสิ เอ่อ เขาเอิ้นจังไดล่ะเสียงอาจสิอยู่ระดับกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลาเฮาแกว่งนี่ คันก็สิเบาหน่อยนึงถ้ามันขึ้นลมแล้ว ลมก็สิต่อเนื่องนะครับผมเสียงก็อาจจะไหลกว่านี้ เดี๋ยวรอชมเด้อครับพี่น้องเด้อว่าถ้าขึ้นวาวสิเป็นจังไดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ